สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อคณิต by KruChu นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาออกแบบเกียรติบัตรเพื่อมอบรางวัลให้กับนักเรียนนะคะ ที่มีผลการเรียนระดับดีเด่นแล้วก็ดีมากนะคะ เราได้จัดเตรียมข้อมูลของนักเรียนไว้แล้วนะคะ แบ่งเป็นคอลัมน์แรกคือ ชื่อค่ะ คอลัมน์ที่ 2 คือระดับ คอลัมน์ที่ 3 คือผลการเรียน และคอลัมน์ที่ 4 คือระดับชั้นนะคะ ทีนี้เราจะนำข้อมูลเหล่านี้ไปออกแบบในโปรแกรม Microsoft Word เพื่อที่จะทำเป็นเกียรติบัตรนะคะ ในกรณีที่เรามีจำนวนนักเรียนมากๆ ที่เราต้องการทำเกียรติบัตร วิธีนี้จะช่วยให้เราทำเกียรติบัตรได้เร็วขึ้นและถูกต้องแม่นยำด้วยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้ทุกๆคนนะคะ เตรียมข้อมูลของนักเรียนให้เรียบร้อย แล้วก็บันทึกไว้ในเครื่องค่ะ พอเราเตรียมข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปที่ Microsoft Word เลยค่ะ เกียรติบัตรวันนี้นะคะ จะทำเป็นแนวนอน แล้วก็จะทำเป็นขนาด A4 นะคะ แล้วก็ไปที่เค้าโครงค่ะ ใครที่กำหนดขนาดเกียรติบัตรเป็นขนาดอื่นก็สามารถกำหนดขนาดได้เลยนะคะ แต่ในที่นี้จะใช้ใน A4 แล้วก็กำหนดการวางแนวเป็นแนวนอนค่ะ ได้แล้วนะคะ ทีนี้จะแทรกพื้นหลังโดยการนำพื้นหลังสำเร็จคือตกแต่งจากโปรแกรมอื่นมาแล้ว หรือว่าเป็นพื้นหลังที่เราดาวน์โหลดมาจากเว็บไซต์ต่างๆ ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะ เราไปที่ออกแบบค่ะ ลายน้ำ แล้วก็เลือกลายน้ำกำหนดเอง แล้วก็เลือกลายน้ำรูปภาพนะคะ เลือกรูปภาพเลยค่ะ พอเราได้รูปภาพแล้วเราก็กดแทรกเข้ามาเลยนะคะ ทีนี้ตรงนี้นะคะ เลือกการชาล้างออกค่ะ ลองเลือกมาตราส่วนแบบ 100 นะคะ โอเค ภาพก็จะขยายเต็มพอดี ทีนี้เราก็ได้ส่วนที่เป็นพื้นหลังแล้วนะคะ จะเห็นว่าภาพที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยจะเป็นซีดๆนะคะ แต่พอเราปริ้นขึ้นมาหรือเซฟเป็นไฟล์ PDF สีของเขาก็จะชัดเหมือนต้นฉบับเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเพิ่มข้อมูลเลยนะคะ ขั้นตอนแรกจะใช้ตาโรงเรียนก่อน ตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ ส่วนนี้ เราก็จะเว้นไว้เพื่อใส่ชื่อนะคะ ใส่ชื่อของผู้ที่ได้รับเกียรติบัตร ส่วนนี้ก็จะเป็นระดับนะคะ เราเว้นไว้ใส่ระดับ ส่วนนี้ก็คะแนนเฉลี่ย แล้วก็จะเป็นส่วนนี้ก็จะเป็นระดับชั้นที่เราจะต้องการแทรกเข้ามานะคะ เดี๋ยวเรามาทดสอบแทรกรายชื่อแรกนะคะ ก็ไปที่เครื่องมือการส่งจดหมายค่ะ แล้วก็เริ่มจดหมายเวียน เลือกจดหมาย ตอนนี้นะคะเราก็ได้เริ่มจดหมายเวียนแล้วนะคะ เราก็ต่อไปเราก็ไปซิงค์ข้อมูลจาก Excel มาใช้ในโปรแกรม Microsoft Word ค่ะ เลือกผู้รับนะคะ แล้วก็ใช้รายชื่อที่มีอยู่ ก็ไปเลือกไฟล์ที่เราได้บันทึกไว้เลยค่ะ ทีนี้ เลือกที่ชีต1นะคะ เพราะข้อมูลของเราอยู่ในชีต1ค่ะ กดตกลง ตอนนี้เราก็ซิงค์ข้อมูลในชีต1มาใน Microsoft Word เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาแทรกเขตข้อมูลผสานนะคะ ไปเครื่องมือนี้ค่ะ แล้วก็เลือกไปที่ชื่อค่ะ คลิกตรงนี้นะคะ แสดงตัวอย่างผลลัพธ์ค่ะ ก็จะได้รายชื่อของผู้ที่ได้รับเกียรติบัตรนะคะ ทีนี้เราจะจัดตกแต่งให้สวยงาม ให้ขนาดของเขาใหญ่ขึ้นซะหน่อย แล้วก็เป็นสีเข้ม อาจจะเปลี่ยนสีเป็นสีอื่นๆสี ทีนี้เราจะมาแทรกระดับนะคะ ก็ไปเครื่องมือเดิมค่ะ คลิกไปที่ระดับนะคะ แล้วก็ไปการส่งจดหมาย แล้วก็ ตอนนี้เราซิงค์ข้อมูลมาเรียบร้อยแล้ว เราไม่ต้องซิงค์ข้อมูลใหม่นะคะ แค่แทรกข้อมูลผสานขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ตรงนี้เราตั้งชื่อไว้ว่าระดับนะคะ ก็ระดับดีเด่นเนาะ ทีนี้ คะแนนเฉลี่ยก็ไปที่เครื่องมือเดิมค่ะ การส่งจดหมาย แทรกเขตข้อมูลผสาน แล้วก็เลือกผลการเรียน ตอนนี้ได้คะแนนเฉลี่ยมาแล้ว แล้วก็ระดับชั้นนะคะ แล้วก็ไปที่เดิมค่ะ แทรกเขตข้อมูลผสาน แล้วก็เลือก ระดับชั้น ก็จะขึ้นระดับชั้นมา ใส่ความเข้มไปนิดนึงนะคะ เราก็จะได้ เกียรติบัตรของนักเรียนคนแรกนะคะ ทีนี้การที่เราจะทำของนักเรียนคนต่อไป เราก็ไม่ต้องไป Copy แล้วก็วางหน้าต่อไปอีกแล้วนะคะ เราสามารถไปที่การส่งจดหมายเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เลือกลูกศรเพื่อที่จะดูคนถัดไปได้เลย เรามีข้อมูลของนักเรียน 100 คน เราก็กดได้ถึงลำดับที่ 100 เลย ซึ่งข้อมูลต่างๆนะคะ เขาก็จะเปลี่ยนไปตามข้อมูลที่เราได้ลงไปใน Excel นะคะ ทีนี้นะคะถ้าเราอยากจะพิมพ์ไฟล์นี้โดยการ พิมพ์ในเครื่องมือของการส่งจดหมายก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เราก็ไปที่เสร็จสิ้นและผสานนะคะ แล้วก็กดพิมพ์เอกสาร เราก็กดเลือกได้เลยว่าเราจะพิมพ์จากคนที่เท่าไหร่ถึงคนที่เท่าไหร่ หรือกดทั้งหมดก็ได้ หรือกดหน้าปัจจุบันหรือระเบียนปัจจุบันก็ได้นะคะ แล้วก็กดตกลง แต่ถ้าใครอยากจะเก็บไฟล์ของเอกสารนะคะ ไว้เป็นไฟล์ Word เพื่อที่จะเก็บเป็นฐานข้อมูลไว้ก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ เราก็ไปเสร็จสิ้นและผสานนะคะ แล้วก็แก้ไขแต่ละเอกสาร เลือกทั้งหมดหรือเลือกจากหน้าที่เราต้องการได้เลย กดตกลงค่ะ แล้วเขาก็จะเด้งหน้า Word มาหน้าใหม่ นะ ไฟล์นี้นะคะจะไม่ได้ซิงก์กับ Excel แล้วนะคะ เป็นไฟล์เหมือนเปรียบเสมือนว่าเราได้นั่งพิมพ์ขึ้นมาเอง มีรายชื่อกี่รายชื่อที่เราแทรกไว้ก็จะขึ้นมาทั้งหมดเลย เราไม่ต้องมาเสียเวลานั่งพิมพ์เองนะคะ ใครที่อยากตกแต่งอะไรเพิ่มเติมก็สามารถตกแต่งได้ในหน้านี้ หรือแก้ข้อมูลก็สามารถแก้ได้เช่นเดียวกัน นะคะ อยู่ที่ว่าใครถนัดแบบไหน ใครจะเลือกเก็บไฟล์แบบไหนนะคะ แต่เก็บทั้งสองแบบก็ได้ค่ะ ทีนี้ เราอยากเซฟเป็นไฟล์ PDF ก็สามารถบันทึกได้เลยนะคะ ก็กดไฟล์ค่ะ บันทึกเป็น แล้วก็กด ที่ที่เราต้องการให้เขาเก็บไว้ เลือกนามสกุลไฟล์นะคะ เป็น PDF กดบันทึก เพื่อที่จะส่งข้อมูลต่อให้คนท่านอื่นๆได้ดูนะคะ หน้าตาของไฟล์ PDF ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่สีสดใสแจ่มมากเลย เราก็ได้ไฟล์เกียรติบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะ เพียงแค่เรามีข้อมูลใน Excel เราก็ไม่ต้องเสียเวลานะคะทำได้ง่ายรวดเร็ว ต่อให้มีนักเรียนอยู่ 100 คน เราก็ใช้เวลาไม่ถึง 10 นาทีนะคะ ในการออกแบบเกียรติบัตรค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องสื่อคณิต by KruChu ด้วยนะคะ